จบดีโฟมจบดีจบดี
เอาหมัดเปิดร้อยเลยปะ
เปิดร้อยเลยมาเลยแบบบูทไปเลยอ่ะบูทปูไปเลยอ่ะ
หมัดปงหมัดเปิดร้อยมึงก็กากอยู่ดี
ไอ้โฟมไอ้เหี้ยเอ้ยสวย
อุ้ย
เฮ้ย
หมัดปงหมัดเปิดร้อยมึงก็กากอยู่ดีโถยเด็กสัตว์วานาบี
หันโฟมสี่ตัว ปุ๊บ ไอ้โฟม แต่มันโลกมันโลกเฮ้ยเจ้าไอ้จอมันสั่นจังวะ ตามมาโฟม ไอ้โฟม มันนำ เดี๋ยว15 7โลคนเดียวผมเฮ้ยไอ้สัตว์มันมาจัดว่ะไอ้เหี้ยเด็กเป็นฟันไอ้เข้มดิ
สูตรเดียวออสมาก็ไหนเดี๋ยวมึงเจอกูอีกกระจอก
ไว้เปิดหัวนี้
ถ้าโอมรวยแล้วโอมจะไม่จองหองโอมว่าโอมเคยพูดว่าโอมจะไม่พยอง ถ้าโอมรวยคงมีสกอยไล่กรีดถ้าโอมรวยก็คงมีลุกให้คีบถ้าโอมรวยก็คงทำตัวให้ปรีดและถ้าหากว่าโอมรวยคงมี6 ล้านให้พีทถ้าโอมรวยคงไม่ไป
มันเหลือ 64นะ
rap is now โอมคงไม่ spit ยาวไม่ได้เห็นมึงเป็นศัตรูแค่ออกมาฟัน this cloud แม่มึงยังไม่เย็ดกับมันในตอนกู
อุ้ย
run this town ดูการ์ตูนเยอะมึงลองไปดูในแกะโดเรมอนอัดพาไอ้หนกมายืนตับเบะเพราะไอ้หนก
ไอ้เข้ม เข้ม
มันเหลือ 12
มันโขกแม่มึงตอนดูอนิเมะหลุดมา
ว่าไง
เที่ยวไปไหนวะ
จากกระปกขยกแล้วออกมาเป็นมา
เดี๋ยวอยู่ด้านบน
สองหมัดไอ้โฟม
กีแซะ ถ้าโอมรวยโอมคงไม่เล่นคอนเสิร์ตคงไม่สักหน้าผากเพราะนึกถึงหัวตอนเถิกหยิบจับจีบดูกระโปรงตอนเปิดไม่มีใครเขาบีบจีบของแม่ไอโอมตอนเกิดชวนเล่น
มาเดียวสวย
GTA แต่ว่าโอมอยากทะเลาะเข้าใจพอเลิกกัญชาแล้วอารมณ์มันฉุดกระชากไอ้โรคที่มึงเป็นคงทรมานไปถึงกระเพาะถ้าเกิดชาติหน้าแล้วโอมรวยก็ขอให้รวยยันสุขภาพไบโพล่าละโอมมึงแกล้งบ้าละโอมพม่าละโอมตอนหน้าไม่กล้าละโอมถ่ายรูปด้วยวางท่าละโอมเจิดจ้าละโอมไหว้ซะสวยที่ผ่านมามันแค่เปลือกหน้าละโอมใช่มันจบไปแล้วเรื่องมึงนี่มันหนังอีกม้วนกูเช่าใหม่อีกเรื่องหนึ่งโอเคพวกมึงพูดว่ากูไม่ใช่ดอกเพื่อนมึงผิดเองที่ก่อนฟังกูไม่ได้ตอกให้เงินเป็นไงเย็ดแม่พวกมึงก็รันไปดีวงการไม่ต้องเอาชื่อกูไปบูชายันบนบานได้เวลาเอาเลือดพวกมึงมาราดละเลงลงลานส่วนเนื้อหนังเก็บไว้ให้เฮียกินกันอิ่มเอมบนชามส่วนไอ้เฮียโต้วันทูหรือทีพีสันดานดังแล้วยิ่งฝั่งพวกมึงเป็นประเพณีจะไม่ได้งานแฟตฝากกูวางแผ่นซีดีสักตอนแหละว่าเที่ยวไปรอไทยเทยูเวทีเฮียพีทลอกบีดลอกเสื้อลอกเกมลอกเพื่อนลอกพี่ลอกน้องลอกเพลงลอกจริงจังลอกจัดลอกเกณฑ์อมขี้เปียกไอ้แฟงที่เมียมึงโมกรอบเมนแล้วก็พวกที่ไร้ค่าออกไปจากเรียวมึงอย่าเลอะกูอยู่ของกูดีๆสักเข้ามาเสือกเข้ามาเสอะลึกๆข้างในใจพวกมึงคงรู้ดีกว่าเนอะจะให้ข้าวพวกมึงแดกกูเทให้หมาดีกว่าเยอะทำอะไรกูได้นอกจากใช้รูปกอดป้องโถไอ้พวกเฮียไม่มีใครปกออกป้องพวกมึงไม่ต้องหัวร้อนแค่ถุยน้ำลายออกช่องดีกว่าด่าอิสลามแล้วค่อยมาไหว้ออกกล้องที่ให้โหนกฟีดคือทอเด็ดไม่ใช่กูเคยทำเพลงด้วยกันแต่แชทแกล้งไม่ได้ดูมีแค่นุกกี้พีที่ด่ากันอยู่กับกูมึงอยู่ในรูไม่ใช่โหนกหรอกเหรอที่อยากจะมีประเด็นกับครูรู้เมื่อปีที่แล้วมึงคือไอ้โหนกจอมหลบบีที่ทิ้งไว้ให้ยังแกล้งลืมยอมปลดหนีไปทำลูกทุ่งเอาเสียงกีตาร์ตอมกลบขอให้ทนไม่เป็นตัวเองไปได้ตลอดจนตอนจบ
มันเหลือ 32นะ สองหมัดไอ้โฟมมาเดียว สวย
To already first you already fake already yup already deaf already cry you already mess already die your floor already red already fuck you already left already cry already test I'm already fly cause I'm already blessed already lie fuck you already dead. Yeah. Yo, what's up, AT? What you gotta say, bro?
โย่รวยไม่รวยแล้วมึงแม่งก็ไม่เห็นโฟรวยไม่รวยความคิดก็ไม่เห็นโตบนเวทีเห็นมึงเลื้อนกูไม่เห็นโปสมมุติเป็นองค์กูคงจ้างให้เพื่อนมึงไปเป็นเฉโปมีเรื่องนั้นเรื่องเดียวที่มันน่าสนมึงกลายร่างเป็นแค่สัตว์โถไอ้หน้าขนหิวด้วยสัตว์